TUSHITA มาเพื่อนๆ TUSHITA ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังต่อให้ผมจะเจอลุมสัก10-20 คนอะ นั่นไงกูจะโม้อีกแล้วเนี่ยไม่ดูสถานการณ์เลย นั่นกูจะโม้อีกแล้วกูขี้โม้อีกแล้วกูจะตายเอาแล้วไอ้เหี้ยกูมีเพื่อนละ ทำไมมันไม่โดนวะมันเผาบากี้เหรอเฮ้ยผลบากี้เหรอ เก็บอีกแค่นี้ก่อนเลยแค่นี้ทรงกระโปกจัดคนไหนทรงกากากับผมจะฆ่าแม่งก่อนเลย ไม่นะ มันมีตัวเสียมอยู่มีตัวเสียมอยู่ ใจเย็นเราใจร่มๆไว้ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันเล่นTUSHITAมันเล่นตามกูมึงเอายังไงอ้า เฮ้ยเหี้ยจะตายเว้ย โอ้มันไปหาเพื่อนอย่างไวอ่ะ มันติดเทอร์โบวิ่งไปหาเลยเนี่ย ไปไอ้เหี้ยมาดิกูเปลี่ยนละไอ้สัตว์กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยบัดดี้สวัสดิ์อะกูเล่นTUSHITAนั่นแหละ เฮ้ยกูโดนไล่ครึ่งหลอดอะ เอาคิวโก้ไอ้น้อง เกือบ สัตว์โมโหละ ไปไหมตายไหมอย่าตายไหม กูไม่ได้เดินเลยเนี่ย กูเป็นอะไรเนี่ย เอาเฮ้ยกูเป็นอะไรอ่ะ ฮะ อย่างนี้ก็มีเว้ย ไอ้สองคนนี้มันหุ้นกันไอ้สองคนนี้มันหุ้นกัน นั่นไง ทีนี้รอแช่อยู่เนี่ย เหี้ยเอตมาไอ้สัตว์ อุ้ย ทำไมไม่โดน มันอยู่ไหน มันอยู่นี่ เอาอีกแล้วกูโดนอีกแล้วยัง ไป กูจะฆ่าได้ อุ้ยกูจะได้ล้านมันอยู่เอาเฮ้ยพี่แกเอาจริง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย นั่นมึงหุ้นกันเหรอมึงหุ้นข้ามหัวกันเหรอ มึงหุ้นข้ามหัวกันใช่ไหม นั่นไง มันเห็นผลงานที่มันจะได้จากกูแล้วมันเอาใหญ่แล้วนะ นั่นเพื่อนมันช่วยใหญ่เลย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบนี้เขาเรียกลุมไอ้เหี้ยนี่ก็หนีใหญ่เลยมึงเปิดกูตอนมึงเปิดกูมึงห้าวไอ้เหี้ย อ้าวพี่ผมขอโทษ โอ้ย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  โอ้ยจะตาย เยอะ ซูมก่อนขอซูมเงียบก่อน แป๊บนึงไม่ไหวมรสุมชีวิต แป๊บแป๊บ เฮ้ย ผมใส่ให้คนอื่นจับให้อะ จับเองไม่ไหวอ่ะ เล่นไม่ไหวอ่ะพวกเนี้ย โหดเกินเพื่อน เฮ้ยตายไปน่ะ กูไม่ได้ฆ่าเฮ้ยกู ไปคุยแม่งอะ ใช่แล้วแหละไอ้เฮียตรงนั้นอะตรงนั้นมันคือเวลาของกูแล้วทีนี้กูต้องไปให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะตรงนี้มันคือเวลาของผมแล้วไงทุกคนโอ้ใช่เลยอย่างนี้ใช่เลย เอ้า ไอ้เหี้ยมันหนีกูหมดเลย โอ้โห ไม่นะ กูไม่แล้วเนี่ย อุ้ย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  ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นไม่ใช่ตัวของมึงนั่นตัวของกู เออ นั่นมันถือกันรีตัวไอ้เหี้ย ไปดิรออะไรอ่ะไอ้เหี้ยกูวิ่งเลยสัตว์กูรอรถแท็กเตอร์เลย ดับไฟดับไฟ หนักกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ยนะ แช่เลยไอ้เหี้ยจากกุซี่แช่หน่อยไหมล่ะมึง ดีนะกู3 ต่อ 3มันแล้วอะไม่งั้นมันลุมกูแน่ไอ้สองคนนี้ ผมไม่ได้สนใจมันหรอกผมสนใจเพื่อนมัน เบื่อไว้เหี้ย